Mari kita cipta sejarah, usaha ditambah keringat dicurah. Ilmu digali, iman ditambah erat, hubungan jalinkan ukhuwah.
เอาละครับท่านต่อไปครับ ผมว่าเป็นเรื่องราวที่ไม่แพ้กันเลยครับ แล้วก็ เอ่อเป็นความรักนะครับเป็นความรักของ ของลูกคนหนึ่งครับ แต่ผมเชื่อว่าวันนี้ทุกคนเนี่ยรักคุณแม่หมดครับ
ครับ
แต่ท่านผู้นี้ครับ รักแล้วกล้าแสดงออกแล้วกล้าตัดสินใจที่พาคุณแม่ ไปทำงานด้วย
ครับ
นะครับบุคคลท่านนี้เนี่ยนะครับเป็นบุคคลที่เดินทางมาจาก กรุงเทพเพื่องานของเราเลยนะครับ
ครับ
ชายหนุ่มคนนี้เนี่ยเป็นชายหนุ่มที่เคยออกรายการ
ครับ
นะครับใครที่เคยดู
ดูของทีวีบุรพา
ทีวีบุรพานะครับคนค้นคนแต่วันนี้เนี่ยเขาจะมาแบ่งปันให้กับเราครับ
คนค้นคนนะครับ ครับ
แล้วท่านผู้นี้พร้อมแล้วนะครับ ในหัวข้อรักแม่
ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณวิโรจน์คงทองเลิศครับหรือคนติ๊กนั่นเองครับคุณติ๊กเชิญครับ
Mari kita cipta sejarah, usaha ditambah keringat dicurah. Ilmu digali, iman ditambah erat, hubungan jalinkan ukhuwah. Bangkitlah akhi, tunaikan janji-janji.
ฮัลโหลครับ
Inilah harapan.
สวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณทีมงานที่เชิญผมมาในวันนี้นะครับ ผมเองก็ไม่ ไม่นึกว่าจะได้ มา เจอทุกท่านนะครับผมก็ตื่นเต้นพอสมควรทีเดียว แต่อันหนึ่งก็ มีความยินดีที่จะ มาแบ่งปันประสบการณ์นะครับแล้วก็อยากให้ทุกท่าน สร้างความรักให้กับ จุดเริ่มต้นเล็กๆก็คือครอบครัวของเราก่อนนะครับ เป็น สิ่งที่ทำได้ง่ายๆก่อนที่เราจะมอบความรักให้กับทุกคนในโลกนี้นะครับ ผมแนะนำตัวเองก่อนนะครับผมวิโรจน์คงทองเลิศนะครับ ปัจจุบันทำงานเป็นเซลล์ขายอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ชีวิตผมก็ <coughs> ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดเรื่อยๆนะครับ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยผม ผม จบผมจบวิศวกรมานะครับจากมหาวิทยาลัยมหิดล หลังจากที่ผมจบมาเนี่ย ชีวิตผมก็ไปเป็นวิศวกรโรงงานอยู่ที่ต่างจังหวัดก่อน ไปอยู่ทั้งระยองเองนะครับไปอยู่ทั้งอยุธยาเอง ทีนี้ช่วงเวลาที่ผมอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย ทำให้ ผมกับครอบครัวเนี่ยเราก็ไม่ได้ มีเวลาใกล้ชิดกันนะครับผมก็ทำงานห้าวัน อยู่ต่างจังหวัดตลอด <coughs> เป็นเป็นน่าจะสิบปีได้นะครับจากสองสองจังหวัดเนี่ยนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ผมก็ไม่ก่อนที่จะก่อนที่ผมจะมาคิดอะไรได้แล้วเป็นแรงบันดาลใจกับทุกท่านเนี่ยนะฮะผมก็เคยผิดพลาดมาเหมือนกันอันนี้ผมก็บอกนะครับว่า <coughs> คือเวลาหลังจากที่ผมทำงานห้าวันเนี่ย บางครั้งเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมก็ไม่ได้กลับมา ผมก็ยังติดเพื่อนอยู่นะครับใช้เวลาอยู่กับเพื่อนฝูง อยู่กับสังคมวัยรุ่นซึ่ง ทำให้ผมเสียเวลาตรงนั้นไปพอสมควรทีเดียวนะครับ <coughs> จนมาวันหนึ่งเนี่ย หลังจากที่ผม ได้มาทำงานที่กรุงเทพนะครับ ก็มี เหตุผลที่เหตุผลที่ทำให้ผมต้องมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับในการที่มาดูแลคุณแม่ผมแล้วก็อยู่กับแกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเพราะว่า แม่ผมเนี่ยจะมีอาการของหลายโรคนะครับคืออันหนึ่งก็คือมีเบาหวานนะครับแต่ตอนนี้ดีขึ้นเยอะนะฮะ มีเรื่องของพาร์กินสัน ซึ่งก่อนหน้านี้แกจะมีอาการสั่นๆทางสมองนะครับ เดินก็จะเดินชิดๆแล้วก็มีอาการที่มือมือสั่นๆนะครับ มีเรื่องของอัลไซเมอร์ด้วยนะครับ ทีนี้ ช่วงที่แก เป็นมากๆเนี่ยปีประมาณ สองพันห้าร้อยสิบห้า ตอนนั้นแกด้วยภาวะที่ โดนยาของเกี่ยวกับระบบประสาทนะฮะมันจะมีหลายตัวมาก แล้วยาแม่ผมเนี่ยน้ำหนักประมาณแค่สี่สิบกิโลกรัมเท่านั้นเอง ตัวแกจะเล็กๆบางครั้งยามันเกินให้ยาเกินขนาดแกก็จะกลายเป็นแบบว่านอนปวกเปียก ไม่ได้สตินะครับ กินยาปุ๊บก็นอนเลยคือช่วงนั้นผมเห็นแล้วผมก็สงสารแกมากนะครับคือแกแกทำอะไรไม่ได้เลย <coughs> นอนแล้วก็กินนอนแล้วก็ แล้วก็อยู่บนเตียงเป็นหลัก นะครับผมก็ เห็นอย่างนั้นนี่ผมผมทนดูไม่ได้จริงๆนะฮะผมก็เลยว่า เปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ ผมมานั่งนึกถึงเรื่องราวๆเรื่องราวต่างๆสมัยเด็กๆทั้งที่แกเคยพาผมไปหาหมอนะครับตอนที่ผมป่วย คอย พอตอนหลังที่ผมมาอยู่ใกล้ชิดกับแกเนี่ยกลางคืนผมจะคุยกับแกบ่อยๆ คุยเรื่องอะไรฮะผมคุยเรื่องเด็กๆสมัยผมเด็กๆที่ผมไม่รู้ตัว ที่ยังเป็นเด็กเล็กๆแบบเบาะผมถามว่าเฮ้ยผมทำอะไรให้แกบ้างนะฮะแต่แกก็คุยรู้เรื่องนะฮะ ก็บอกว่าผม ตอนที่ผมนอนกับแกเนี่ยแกก็บอกว่าตอนเด็กๆแกก็นอนกับผมแบบนี้แหละนอนอยู่ใกล้ๆกันแล้วแกก็คอยกล่อมคอยอะไรเราเช็ด เยี่ยวไหลอะไรขี้ไหลแกก็เปลี่ยนผ้าอ้อมซึ่ง มันก็มาตรงกับสภาพปัจจุบันซึ่งตอนนี้แกก็เป็นแบบนั้นบ้างนะฮะมันก็สะท้อนถึงเรื่องเด็กๆที่ผมต้อง <coughs> ทำให้ผมสำนึกหลายๆครั้ง เราก็ดูแลกันมานะครับ กินข้าวสมัยเด็กๆแกก็ต้องป้อนเราใช่ไหมตอนนี้แกก็กินข้าวอาจจะเลอะเทอะอะไรบ้างอย่างนี้นะครับแล้วก็อย่าไปถือสาแก ผมว่า มันถึงเวลาที่ <coughs> หลายๆคนเนี่ย จะได้ทำ มหากุศลกับ ผู้ให้กำเนิดผู้บังเกิดเกล้าของเรานะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสก็อย่าลังเล ทีนี้ กลับมาว่าที่มาที่ไปหลังจากที่แก ป่วยนะฮะแล้วนอนลักษณะแบบนั้นเนี่ย ผมก็ มีปฏิทินตัวเองใหม่ ปกติผมเป็นคนตื่นเช้าอยู่แล้วนะครับผมจะตื่นประมาณสักตีห้าครึ่งหกโมงแบบนี้ ที่ ที่บ้านที่บางแคนะครับ ผมตื่นมาตีห้าครึ่งทุกวันเนี่ยผมก็จะพาแก ไม่ทุกวันนะตอนนั้นผมผมมาทำงานที่กรุงเทพแล้วก็จริงนะฮะแต่ผมจะทำงาน จันทร์ถึงศุกร์กลับมาก็เย็นใช่ไหมฮะพอเสาร์อาทิตย์เนี่ย ก็จะเป็นเวลาที่ผมหยุด ผมก็จะทำเวลาออกกำลังกับแกได้เนี่ย คือตีห้าครึ่งถึงเจ็ดโมงเช้า เข็นรถเข็นไปที่สวนสาธารณะตรงข้ามบ้านผมนะครับ ทำอย่างนั้นประมาณสองชั่วโมง ก็ทำแบบนั้นได้แค่เสาร์อาทิตย์และตอนเย็นอีกรอบหนึ่งก็คือสี่ครั้งนะครับ ช่วงนั้นแกก็ดูดีขึ้น แต่คราวนี้ถ้าเกิดมันปล่อยทิ้งระยะเวลาไปอีกห้าวันเนี่ยผมก็รู้เลยว่า มันจะฟื้นยากมากนะครับ ทำให้ ผมตัดสินใจบอกกับที่ทำงานนะครับพอดีบังเอิญมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยที่ทำงานผมเชิญ มีงานกิจกรรม เชิญไปเอาติ้งต่างจังหวัดให้พนักงานทุกคนไปเลย ผมเองก็ผมบอกผมไปไม่ได้ผมต้องดูแลแม่ผมซึ่งในวันนั้นเนี่ยที่ทำงานผมไม่รู้ไม่รู้จักแม่ผมแล้วก็ไม่รู้ว่าแม่ผมเป็นลักษณะยังไงป่วยยังไงแต่ผม พาแกออกเดินทางต่างจังหวัดกับผมตั้งแต่ปีห้าสามนะครับช่วงนั้นเนี่ย ก่อนที่จะเป็นปีห้าห้าที่แกป่วยหนักนะครับห้าสามเนี่ยก็เดินทางไปต่างจังหวัดทำงานด้วยกันท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้มาตลอดพอปีห้าห้าแกป่วยหนัก ผมก็บอกกับที่ทำงานวันที่ไป outing ว่าผมขอพาแม่ไปด้วยพอวันนั้นที่แม่ผมไปที่งานที่ต่างจังหวัดที่หัวหินเนี่ยเพื่อนทุกคนก็จะเห็นสภาพแม่ผมและรวมถึง เอ็ม ดี ผมที่เป็นฝรั่งนะครับ แกเห็นเสร็จแกก็มอบกุญแจให้ผม เพื่อนอนในห้องของ เอ็ม ดี แกก็กลับบ้านเลยแกก็เป็น เอ็ม ดี ที่ที่ใจดีมากนะครับแกก็เอากุญแจเนี่ยให้ผมอยู่กับแม่ พอผมเห็นช่องทางนั้นนะผมก็แน่ใจเลยว่า มันเป็นเรื่องไม่ยากที่ผมจะต้อง ที่ผมจะขออนุญาตกับแม่กับทาง เอ็ม ดี ผมนะครับรุ่งเช้าอีกวันหนึ่งผมเดินไปบอกเขาเลยว่า ในเมื่อคุณเห็นแม่ผมแล้วว่าป่วยเป็นลักษณะอย่างนี้ผมขออนุญาตเอาแม่มาทำงานที่ทำงานนะผมก็ตัดสินใจและกล้าที่จะพูดไปนะครับ แล้วปฏิกิริยาที่ตอบกลับมาก็คือว่าแกอนุญาต หลังจากนั้นมาเนี่ยความใกล้ชิดของเราก็เลยกลายเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาตั้งแต่ปี ห้าห้า นะครับผมก็จะพาแกไปคือบ่ายสามโมงเนี่ยผมเลิกงานแล้วด้วยความที่ผมเป็นเซลล์นะครับคือถ้าผมรับผิดชอบยอดได้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร พอบ่ายสามโมงเนี่ยผมจะพาผมทำงานที่เพลินจิตจากเมื่อก่อน ผมเดินทางจากบางแคไปเพลินจิตเนี่ยผมใช้เวลานานมากนะครับทั้งขาไปขากลับ ตอนหลังผมได้ตัดสินใจมาเช่าห้องอยู่ใกล้ๆเพื่อตัดเวลาในการเดินทางเอาเวลาเดินทางมาเป็นเวลาสร้าง สร้างกำลังสร้างความแข็งแรงกับแม่ผมนะครับช่วงนั้นก็เลย บ่ายสามเนี่ยเลิกงานมาเดินถึงห้าหกโมงห้าหกโมงได้ทำทุกวันทั้งเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับร่างกายแม่ผมก็ดีขึ้น ดีขึ้นเยอะดีขึ้นมาก นะครับจากที่ล้มป่วยนอนออดแอดแอดก็มีกำลังเดินขึ้นบันได สามสี่ ชั้นเนี่ยเดินขึ้นได้นะครับ ทีนี้เพื่อที่จะให้เห็นภาพ นะครับผมก็ ขออนุญาตให้ทางทีมงานนะครับขึ้นวิดีโอสักสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ขึ้นมาต่อนะครับผม เกิดจากปีห้าห้าครับตอนนั้นแกเหมือนกับอยู่ดีๆแกก็แกจะอ่อนแรงไปทำให้แกเดินไม่ได้เดินไม่ได้ก็นอนติดเตียงก็เลยเห็นสภาพแบบนั้นแล้วก็ทนทนดูไม่ได้ก็คิดว่าถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้ปล่อยไปตามธรรมชาติของชีวิตโดยที่เราไม่ไปฝืนชะตามันเลยเนี่ยทุกวันนี้ผมก็ยังนึกสภาพไม่ออกว่าแกจะแข็งแรงได้อย่างนี้ไหมเมื่อก่อนก็ใช้ชีวิตไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันขนาดนี้ถามว่าเราก็ดูแลกันแต่พอหลังจากที่พ่อผมเสียไปมันทำให้ไม่ได้แล้วเราเหลือคนที่เรารักที่สุดแค่คนเดียวแล้วครับก็เลยตัดสินใจว่าถึงมันจะเป็นเรื่องยากแต่เราก็ขออนุญาตหัวหน้าที่ทำงานดีกว่าหรือทำงานต่างจังหวัด ทำงานในกรุงเทพเยี่ยมลูกค้า อย่างนี้ไปกันหมดลูกค้าก็รู้จักเวลาผมไปเจอจัดซื้อเนี่ยก็ เข้าไปด้วยกันในห้องประชุมทำไมไม่ไปให้คนอื่นเลี้ยงใช่ไหมฮะจะเลี้ยงยังไงเลี้ยงด้วยเงินหรือจะเลี้ยงด้วยใจถ้าเลี้ยงด้วยเงินก็ไปฝากใครก็ได้เพราะมันมีเรื่องของความผูกพันที่ถ้าจ่ายเงินเข้าไปผมว่าเขาคงเลี้ยงให้อะเอาไปผูกไว้กับเชือกอะไรบ้างอย่างนี้ก็คงจะเป็นแบบเป็นแผลกดทับอะไรทำนองนั้นนะนะแต่พอเราเลี้ยงด้วยใจเนี่ยมันจะมีอย่างอื่นที่เราเสริมเข้าไปที่ผมคิดว่ามันไม่เหมือนกับการที่ไปฝากใครผู้มีพระคุณสูงสุดแล้วให้ผมทุกอย่าง ให้การศึกษาให้ชีวิตให้การเลี้ยงดู ให้ชีวิตความเป็นอยู่ จนผมมีทุกวันนี้ได้ เพราะฉะนั้นที่ผมทำให้แกเนี่ยมันไม่คุ้มค่ากับที่แกให้ผมเลยความรักที่แกคอยอุ้มคอยดูแลทนุถนอมเรา และอีกอันหนึ่งที่แกให้ชีวิตผมเนี่ยแกให้ชีวิตผมสองครั้งนะ ครั้งแรกคือตอนเกิด
ครับ
อีกครั้งหนึ่งอันนั้นตอนอันนั้นโตแล้วคงประมาณสักประถมผมจะจมน้ำตายเล่นน้ำอยู่หน้าบ้านตอนนั้นมีแกที่เห็นผมคนเดียว แกก็กระโดดลงไป เอาผมขึ้นมา เนี่ย ชีวิตที่สองของผม
และและแน่นอนครับวันนี้คุณติ๊กไม่ได้มาคนเดียวครับ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณแม่ด้วยครับ
ให้กับครอบครัว นะครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ
มีไมโครโฟนไม่พูด
สวัสดีครับ
พูดได้พูดได้
คุณคุณแม่อายุเท่าไหร่ล่ะครับ
ไมโครโฟนครับ
เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบแปด
คือปัจจุบันแกเจ็ดสิบเก้านะครับ
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้าครับ
อะไรนะ
คุณแม่บอกขอลดอายุเหลือเจ็ดสิบห้าได้ไหม คุณแม่ครับถามความรู้สึกนิดนึงครับ เป็นยังไงบ้างครับอยากจะพูดอะไรกับลูกชายคนนี้ครับอยากจะพูดอะไรกับคุณติ๊กครับ
สวัสดีค่ะ ว่าไงวิโรจน์สอนเต้
ไม่ต้องสอน อยากจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะ
รักวิโรจน์จ้ะ
อ๋อ วันนี้ผมก็รู้นะฮะว่าแกก็รักรักผมตลอดนะครับ
จ้ะ
คือบางทีเราได้ยินคำพวกนี้ มันจะสะท้อน สะท้อนความรู้สึก นะฮะซึ้งๆบางครั้งมัน แค่นี้มันก็จะสร้างกำลังใจให้กับเรานะครับ ในการที่ที่ ที่เราจะทำอะไรหลายๆอย่างอย่างที่ผมบอกกันมันถึงเวลาที่เราต้องทำมหากุศลครั้งใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสผมก็ขอให้ทุกคน
ครับ
เป็นแรงบันดาลใจทุกคนนะฮะ อย่าทิ้งอย่าทิ้งท่านนะครับทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติญาติผู้ใหญ่ต่างๆนะครับ พยายามทำให้ดีที่สุด
คุณแม่ครับ คุณแม่ ไปกับคุณติ๊กทุกที่เลยเหนื่อยไหม
ฮะ
เหนื่อยไหมเวลาไป
เวลาเวลาไปต่างจังหวัดเหนื่อยไหม
ไปต่างจังหวัดเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยจ้ะ
ไม่เหนื่อย
เรามีรถเข็น
มีรถเข็น
ไม่ต้องเดิน
มีรถเข็น
แล้วก็จะไปกันแบบรถเข็นบ้างเดิน
เอ่อ เพราะเพราะเพราะว่ามีรถเข็นเลยไม่เหนื่อยใช่ไหมครับสนุกไหมไปเจอลูกค้าสนุกไหมครับ
ครับ
สนุกจ้ะ
นุกจ้า
ช่วย
ไปจังหวัดไหนบ้างแล้วเนี่ย
ไปจังหวัดไหนมาบ้างครับ
ไปไหน
จังหวัดอะไร
ญี่ปุ่นก็ไป
โอ้
ญี่ปุ่นก็ไป
โอ้ขี้โม้
จ้ะ จ้ะ
<laughs> ไม่มีนะครับแต่ผมเคยพาแกไปเวียดนามเนี่ยเคยไปนะครับ
อ๋อใกล้ๆกัน
เคย แล้วก็มีมีขับรถเข้าไปกัมพูชาที่เคยมีตอนสงกรานต์
ครับ
นะครับ
คุณแม่อยากพูดให้กำลังใจอะไรกับลูกชายคนนี้ครับ
อาจจะพูดอะไร
สวัสดีค่ะ รักวิโรจน์ที่สุดจ้า
เขาบอกสวัสดีรักผมที่สุดนะครับ
ครับ
รักที่สุดเลยคุณแม่คุณแม่เป็นเซเว่นนะครับเวลาเดินไปมาไหนต้องสวัสดีก่อน
ครับ
คุณติ๊กครับ
ครับผม
ครับ
สุดท้ายอยากจะฝากอะไรกับคุณแม่วันนี้ครับอยากจะพูดอะไรกับคุณแม่ตรงนี้
ก็ ขอให้อยู่กับผมนานๆนะครับ ผมขอทำหน้าที่ แล้วก็ตอบแทนพระคุณนี้นะครับ ตลอดชีวิตที่ยังมีลมหายใจกันอยู่นะครับก็อยู่เป็นลมโพลมใสให้ผมด้วย นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ได้นะ ขอบคุณนะครับ
ครับ รักแม่ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ คุณวิโรจน์คงทองเลิศครับ
ครับ ไงก็ ขอเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆท่านนะครับ
ครับ
ให้ทำความดีกับ ครอบครัวสถาบันเล็กๆก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ
สุดท้ายครับผมอยากจะ
ครับ
ให้พี่น้องทุกคนครับ ขอดุอาหรือขอพรให้กับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ
ครับ
คุณติ๊กนะครับคุณแม่นะครับรวมถึง
คุณหมอ
คุณหมอนะครับคุณหมอยังอยู่ตรงทางด้านนู้นใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ทีมงานนะครับที่ วันนี้มารวมถึงพี่โสแล้วก็
ครับ
คุณพ่อพี่โสแล้วก็น้องเขยพี่โสนะครับ
ครับ
รวมถึงอีกหลายๆคนครับที่ ที่กำลังต้องการความสงบ ความสุขที่แท้จริงสัจธรรมที่แท้จริงจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผมอยากให้พวกเรา ขอดุอาอย่างตั้งใจ
ครับ
ให้พวกเขา ได้รับ ฮิดายะห์ทางนำ
อามีน
ที่ดีที่สุดทั้งในโลกนี้แล้วก็โลกหน้าครับ
อามีน ครับ ก็เป็นความในใจนะครับความรักที่มีต่อกันนะครับในความเป็นลูกหลานอาดัมตรงนี้ครับขอบคุณแขกรับเชิญเราพิเศษนะครับสองท่านนะครับที่มาให้กำลังใจมาให้แรงบันดาลใจมาให้หลายๆอย่างกับตรงนี้ครับผมเชื่อว่าวินาทีของแม่ลูกคู่นี้ที่ขึ้นอยู่บนเวทีตรงนี้ครับมันส่งผลต่อหัวใจทุกดวงที่นั่งอยู่ข้างล่างครับ ก็ขอบคุณพี่ติ๊กมากๆครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
คุณแม่ขอบคุณครับคุณแม่ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณพี่ติ๊กนะครับ
คุณแม่ครับ
Tanggungjawab lebih banyak dari masa. Keampunan lebih besar dari dosa.